กราบสวัสดีทุกท่านอีกรอบด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับใน KVz Channel นะ วันนี้แน่นอนฮะต้นเดือนนะครับมันจะมีตัวละครใหม่เข้ามา และยิ่งเป็น SSR+ แล้วนะครับ ตัวนี้ห้ามพลาดแน่นอนกับเกริวกันซูปนะครับ SSR บวกเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะตอนนี้ในเซิร์ฟไทยนะครับนะถ้าใครที่ติดตามเนี่ยในเซิร์ฟจีเนี่ยก็คือตัวนี้มีนานแล้ว ถ้าถามหาเจ้าแห่งความเกลือเนี่ยนะครับก็ต้องผมแล้วล่ะ <laughs> เปิดทุกตัวนี่คือการันตีหมดนะครับถามว่าที่การันตีเพราะอะไรนะครับที่การันตีเพราะว่าอยากได้ของทั้งหมดครับ เออ เนี่ยเชื่อนะครับของที่เหลือเดี๋ยวมันไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นเหมาหมดเลยดีกว่านะครับมันเป็นข้ออ้างสำหรับคนเกลือนะครับ <laughs> อ่ะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลายังไงนะครับฝากคนละไลค์คนละ subscribe ให้พี่วินด้วยนะครับหรือแชร์ให้ด้วยก็จะดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้พี่วินจะเกลือหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมของ King ด้วยนะครับตอนแรกนึกว่า King จะมาให้สุ่มแต่ว่าเป็นแจกฟรีนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามกิจกรรมนั้นทีหลังแล้วกันสำหรับวันนี้เรามาลุยที่เกริวกันซูปก่อนเลยดีกว่า Let's go guys มานะครับตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ สี่แปดสอง นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟที่เรียกได้ว่าน่าจะ ประจำพี่วินแล้วล่ะนะครับตัวเซิร์ฟ สี่หนึ่งสาม นี่ก็น่าจะพักไปแล้วไม่ค่อยได้เล่นนะครับมาเล่นเซิร์ฟนี้แทน นะครับเพราะว่า ยังพอที่จะตามเขาทันบ้าง <laughs> นะครับตอนนี้คะแนนก็กับร้านประลองก็ drop ไปเยอะนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาสุ่มเลยดีกว่า วันนี้พกตั๋วดำมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะครับเทพราชาเกลือเนี่ยมันไม่พลาดอยู่แล้ว การที่คุณจะเป็นราชาเกลือได้คุณต้องเตรียมพร้อม หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะครับไม่มีโชคไม่มีพึ่งอะไรเด็ดขาดเรามาเพื่อเกลือไม่ใช่อะไรหรอกครับคิงมันแจกฟรี <laughs> เดี๋ยวเรากดที่ สิบ ใบแรกไปขออนุญาตชาร์จพลังทุกคน ขา เม ขาโอ้คนละเรื่องโอเค let's go ไซตามะขอดวงดีๆหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรเกลือได้ครับผมไม่มีปัญหา ม่วงนะ โอเคครับมันเป็นการเปิดก่อนเฮ้ยสองม่วงนะทุกคนเฮ้ยสองม่วงดีครับได้ตัวอะไรเอ่ย คนรอกำลังเสริมหรือว่ามาโดนแพ้ชนะกับฉันสิ <laughs> แน่นอนครับนี่คือแม็กซ์สายฟ้าแน่นอน ใช่ไหม เกม One Punch Man คือเกมเดาตัวละครครับคุณนึกว่าโปเกมอน <laughs> นะครับแม็กซ์สายฟ้า I'm hero นะครับมาดูกันสิปีศาจแห่งเมืองวิญญาณจะเป็นชื่อที่น่าที่ไม่เลวนะครับอันนี้คมบุแน่นอนนะครับนี่เป็นไง <laughs> โอเคนะครับถือว่า roll แรกกำลังดีครับนะได้เสร็จตัวละครทุกครั้งนะครับนะเวลาเปิดนี่คือข้อดีของ SSR Plus สอง นี่ถือว่าเกลืออยู่นะครับถ้าได้ห้านี่ถือว่าดีป่ะ roll ที่สองครับ let's go อุกกาบาตลงมาจังหวะนี้ไซตามะต้องมาแล้วเดี๋ยวเรียกไซตามะไซตวินก็ได้นะเดี๋ยวจะแน่กดแบบรวดเร็วครับแป้มเราจะไม่กดข้ามนะครับจะได้รู้เลยว่ามันมาหรือเปล่ามันท้าทายดี นะครับเอ้ยม่วงสองม่วงหรือเปล่าม่วงเดียวถึงก็คอแห้ง <laughs> ม่วงเดียวครับ การวิวัฒนาการของมนุษย์อันนี้น่าจะเป็นจีนัสนะครับถ้าพูดถึงวิวัฒนาการแกพี่แกแม่งบ้ามาก นะครับดรจีนัสนะดรจีนัสอีก roll นะครับ roll ที่สามนะครับครั้งที่สาม ยังไงผมเอาการันตีอยู่แล้วนะคนดูนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผมไปรัวๆเลย let's go กดเชนเอ มา ม่วงสี่ตาติดเลยปกติมันต้องออกแล้วนะ <laughs> ปกติต้องออกแล้วนะครับเนี่ยอะไรเนี่ย นะครับอย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A ตัวอะไรวะ ระดับ A เหรอครับผมว่าน่าจะเป็นสเน็กปะ หุย เฮ้ย สุดยอดผมประธานบริษัท <laughs> โอ้โหตอนแรกอ่ะได้สามนะครับถือดีตอนนี้ได้เท่าไหร่ละประมาณเก้านะครับได้เก้าเศษละนะครับไม่รู้ว่าจะอัพสี่ดาวไหวหรือเปล่าไม่ได้เก็บเศษไว้ด้วยนะครับเอาไปยัดด้วงหมดเลยนะครับมา โทษเชเน่ โลที่ห้านะครับทองมาดิ
Nope.
โอ้ยโคตรเกลืออยากจะเชื่อฟังข้าซะดีๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นเอ่อตัวเอ่อน่านฟ้า ใช่ปะ โอ้ไม่ใช่ผู้ส่งสาร นะครับทายผิดครับเอ็ดเอ็ด โอ้โหทุกคนครับบางคนเขาได้เจ็ดสิบใบนะผมงงมากเลยเดี๋ยวผมรอดูอาจจะได้อุ้ยสี่เศษครับ ตัวละครยังไม่ได้นะครับอันนี้พี่วินยังไม่มีตัวละครนะครับคนดูผมยังไม่มีตัวละครนะเออนะครับถ้าไม่ออกนี่คือแบบสมมติได้หินหมดได้หินปลุกตื่นแล้วกูไม่มีตัวละคร <laughs> ไม่ได้นะครับอันนี้สุ่มถูกตู้ปะเนี่ยทำไมยังไม่ออกเลยมารอบที่หกออกแน่นอนสีทองมา เบิร์นไมค์ให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดูพลังที่แท้จริงให้แกดู อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ Beast King นี่กูสุ่มมาเยอะ <laughs> เกลือมาเยอะฮะเลยรู้โอ้โหรวมไปเจ็ดสิบใบแล้วเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบสิห้าสิบใบแล้วนะ เฮ้ยสรุปเอ้ยเดี๋ยวมันโลที่ห้าสิบเองเหรอ เอ้าผมเริ่มเบลอร์แล้วคนดูมันมันเพิ่งจะห้าสิบนะครับอะไรวะ เอ้าเหรอผมนึกว่าหกเจ็ดแล้วเนี่ยบ้าเอ้ยเห็นไหมผมติดความเร็วคนดูเห็นไหมคอมเมนต์บอกให้ทำช้าๆเห็นไหมไม่ถูกใจเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้กดข้ามแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยกระพริบเฮ้ยกระพริบโทรมา
Hello, motherfucker.
มึงจะกระพริบหาพี่มึงเหรอรอบต่อไปได้แน่นอนครับเราจะไม่กดสคริปต์นะครับเดี๋ยวเราลุยต่อเลยแสดงว่าได้ครับตะกี้กระพริบแบบรอแล้วว่าเฮ้ยตาต่อไปคุณต้องได้นะคุณวินคุณวินคุณต้องได้ละนี่ไงกระตุกใส่ตะมากระตุกตะกี้แบบ ทองมาทอง yes กี่อัน เอาทองคุกอ่ะ อ๋อโอเคเพื่อนพี่บอกว่าเวลาสุ่มได้ทองมันจะบั๊กนะครับ แล้วสรุปผมได้อะไรเนี่ยเราได้อะไรมาอ๋อตัวหินพัฒนาปีศาจนะครับนะได้มาแล้วได้มาแล้วโอเคโอเคนะครับก็คือระบบมันยังบั๊กอยู่เนาะเฮ้ย นะฮะคนจะเกลือเนี่ยก็ให้เกลือแบบว่าได้เห็นหน่อยว่าตัวเองได้อะไรนะครับอันนี้เกลือแบบไม่รู้เลยนะครับอันนี้โลที่ แปดสิบนะครับโลที่แปดสิบแล้วน่าจะตัวน่าจะออกแล้วนะครับขอให้เป็นเกริวกันซูปแล้วกันถ้าตัวไม่ออกนี่ผมเลิกเล่นเลยนะนะครับ
Nope.
<laughs> โอ้ยทำไมมันเกลือจังวะ เฮ้ยเกลือจริงอะนะครับฉันขำไม่ออกนะ ใช่กูก็ขำไม่ออกสมายแมน อืมสมายแมน ไม่เห็น smile เลยครับ ผมไม่เห็นเขาขำเลย <laughs> ไม่เห็นยิ้มเลย ยิ้มหน่อยก็ได้นะครับอู้ได้ห้าเศษ Game is good นะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยใบนะฮะลุยไปเลยยาวๆนะครับกีดูกันซูนี่ผมไม่ได้ดูนะว่ามีการันตีตัวละครหรือเปล่านะครับ เหมือนเซิร์ฟจีนเนาะนะครับลุยกันต่อครับ เฮ้ย กระตุกพี่ผมว่ามาโอ้เจ้นี่ yes แล้วก็ค้าง เฮ้ย ไม่ค้างนะ เฮ้ย ได้ตัวละคร yes ภายใต้พลพลังจิตอันทรงพลังของข้า แม้แต่แรงโน้มถ่วงก็สามารถควบคุมได้ <laughs> ทาซึมากิเอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเค นะฮะ ได้สักทีครับ เป็นตัวละครที่แบบว่า you know นะครับ ตัวที่สำคัญมักจะเปิดไม่ค่อยได้นะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ใน roll ที่ เอ้า เดี๋ยวนะ มัน roll ที่เท่าไหร่เนี่ย roll ที่สิบมึงมา roll อ๋อ roll ที่เก้า roll ที่เก้าอันนี้ roll ที่เก้านะครับเก้าเก้าเป็นแปดโอเคสิบแปด yeah โอเคนะครับ roll ที่เก้าได้ตัวเอ่อเกริวกันซูมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ตามเป้าหมายเลย เดี๋ยวเราลุยจนหมดเลยนะครับ หรือดวงอาจจะมาก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ let's go ไปต่อครับ roll ที่หนึ่งร้อยครับผมนะ roll ที่สิบนะครับ ครั้งที่สิบครั้งที่สิบเดี๋ยวจะ skip ไปก่อน skip ไปก่อน skip ไปก่อนอันนี้ดีมาดิทอง ไม่มาครับฟูบุกิมาขอบคุณมากครับ เอามาทำเห็ดยังมาสู่ได้ห้าเศษครับ สวย ต่อครับต่อต่อ <laughs> โอ้ทุกคนเอ้ย มันค่อนข้างที่จะเกลือนะนะครับ เวลาสุ่มทุกครั้ง SSR plus เนี่ย บวกเนี่ยนะครับ มันมันเยอะมากนะครับ คือมันพอมันเกลือแล้วมันไม่มีกระจิตกระใจในการเปิดต่อม่วงไหมนะครับนะตัวอะไรเนี่ยนะจะพุกงี่เง่าที่คิดว่าตัวเอง โอเคครับจีนัสครับผม แน่นอนจีนัสจีนัสบ้าเอ้ย ปล่อยมาไซตามะขอเป็นหินปลุกตื่นได้ไหมรอบนี้ จัดไปเลยวินเฮ้ยฉันจะให้นายเองกูเอาทองไม่ได้เอาม่วงสูเอามาทำเห็ดยังนั่นเนี่ยเนี่ยร้อยยี่สิบไปแล้วนะครับ ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นอ่าจีนอสนะครับจีนอสจีนอสโซเกคือปืนใหญ่หมดไหมนะครับ ก็มีร่างสองแล้วจาก support นะครับ ก็เซิร์ฟใหม่ๆก็ถือว่าดีนะครับ สี่แปดสอง ก็จะค่อนข้างที่จะเดือดหน่อยนะครับ เวลาแบบนะสายเติมมันเยอะฮะ <laughs> ยิ่งเจ้าของเซิร์ฟไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟดิยิ่ง top เซิร์ฟนี่เติมเยอะมากนะฮะยังไงเขาก็เอาอยู่แล้วเกริวกันซูปนะครับ ซึ่งผมได้ plan สำหรับเกริวกันซูปแล้วก็คิงไว้ด้วยนะยังไงก็ต้องเอาคิง <laughs> ไม่ใช่กูการันตีจริงปะเนี่ยแบบพอบอกการันตีเจมบอกอืมได้เลยเอาไปเลยนะการันตีนะฮะนะครับอย่ามาเกะกะนะครับ อย่ามาเกะกะอืมเดี๋ยว อันนี้ไม่รู้เลยครับอย่ามาเกะกะบีคิงเหรออ๋อไม่ใช่องกอริล่าครับผมกอริล่าไซบอร์กนะคู่ปรับจีนอสถ้าเจอจีนอสล่างตอนล่างสองนี่ก็คงสู้ไม่ไหวมั้งครับนะอ่ะ roll ที่ เท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบ ใบนะครับ รอบที่ สิบสาม นะครับ let's go baby เปี้ยง คือการันตีไปเลยครับ อุ้ยตกมาโอ้ โอ้โห บักเรียบร้อยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกรอบครับ let's go guys อุ้ย เฮ้ยทุกคนเห็นไหมครับ อุ้ย อุ้ย โอเคครับ เหลืออีกแค่ สี่สิบ ใบผมการันตีไปเลยเนาะ ถือว่าเราได้หินปลุกตื่นมาแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวไว้เผื่อแบบว่าอนาคตอัพ อัพเป็นขั้นสองไหมจริงๆมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับในการอัพขั้นสองเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไป let's go ซูมต่อครับ เผื่อได้อย่างอื่นมา เผื่อหินปลุกตื่น เอ้ย หินอัปเกรดได้เพิ่มอีกนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดี ไว้สำหรับปีศาจตัวหน้าๆเนาะ ก็อย่างเช่นฟินิกแมนหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อเป็นโกเคสึนะครับในอนาคตเนาะ โอเค let's go กับ สี่สิบ roll สุดท้ายนะครับ ขอบคุณมากครับ นอกจากสีทอง bug แล้วยังเกลือให้ <laughs> นะครับโอเค ตัวอะไรเอ่ยควรรอกำลังเสิร์ฟโอเคครับแม็กสายฟ้า แม็กสายฟ้าเป็นตัวที่ดีนะครับนะเขาเรียกว่าอันนี้เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ เป็นเอ่อ อะไรนะเป็น วี สอง อ่ะเป็นเป็นของจีนแดงกับอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่วินลืมแหละนะครับตัวหัวเขียวนะลืมชื่อแล้วถ้าใครจำได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับลืมจริงๆลืมจริงๆว่ามันคือตัวอะไร นะฮะ วันนี้จุๆไปเลยนะครับนะกับสิบกว่านาทีไม่ใช่อะไรครับนะคือมัน <laughs> มันติดตรงนี้ต้องเข้าแล้วออกใหม่อืมม่วงมา ว่าแต่เฮ้ยเอาสองม่วงฮะต่อไปต้องทองแล้วป่ะเหลือยี่สิบเองอ่ะอืมนะครับขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกันก็สามารถพิชิตทุกสิ่งกลายเป็นราชาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นฟูเคเก่าแน่นอนนะครับเสียดายครับฟูเคเก่านะ ยาเขาดีว่าจะไปดิวยาซะหน่อยอืมอยากแบบกล้ามใหญ่ <laughs> ใจเกเร
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วก็จงเชื่อฟังเสียดีอันนี้น่าเป็นผู้ส่งสารนะครับ อ่าผู้ส่งสารทะเลลึกไม่มีเสียงตัวละครนะ เออไม่มีเสียงตัวละคร แปลกมากอีกยี่สิบครับได้มาอีกห้าเศษถือว่าดีครับถือคิดว่ามาเอาเศษเกริวแล้วกัน นะฮะโปเจ เออเทนเชนี่อันนี้ skip ครับ skip skip ถ้า skip จะไม่ติด bug เนาะดูแล้วนะครับม่วงมา golden ball นะฮะ ผมเลิกปั้นไปแล้วนะนะพอดีว่าไปไปเน้นสายอึดแทนนะครับสายถึกแทนทีมเนาะแล้วก็สุดท้ายครับ roll สุดท้าย เดี๋ยว อ่าไม่ข้ามแล้วกันนะครับแบบลุ้นๆเพื่อแบบเสร็จสุดท้ายจะได้หินหินอัปเกรดอะไรเงี้ยนะครับเนาะ let's go guys เปรี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยงเออ โอเคครับ <laughs> อาหารมาแล้ว นะน้องยุงนะครับน้องยุง โอเค mosquito girl นะครับ mosquito girl เนี่ยได้มาหนึ่งเนาะโอเคครับเรียบร้อยนะสำหรับหนึ่งอุ้ยเอามาสองเลยเนี่ยจุกคำรามหอกหน่อไม้ หน่อไม้แมนอ๋อไม่ใช่สติงเกอร์นะครับ สติงเกอร์สติงเกอร์ได้ไหมสี่เสกครับโอเคนะครับหมดไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะเดี๋ยวเรารับจากกิจกรรมก่อนนะแล้วก็ทำการเปิด นะฮะโอเควันนี้ไม่ได้คือครั้งนี้มันมันด้วยความที่ว่ามันติดบั๊กนะครับแล้วก็ไม่มีการันตีตัวละครนะครับเหมือนเซิร์ฟจีนนะ ไม่มีการันตีป่ะครับ ไม่มีนะครับไม่มีเหมือนเซิร์ฟจีนนะเหมือนเอาเข้ามาก่อนนะแสดงว่าตัวต่อไปแสดงว่าต้องมีนะครับอาจจะเป็นปู่แบงค์เนาะนะครับก็คิดดูแล้วกันเนาะอ่ะรับไปก่อน เสียดายครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีแบบว่าให้ลุ้นแบบว่าได้หินมาอะไรเงี้ยเพราะว่า พอจะได้หินปุ๊บติดบั๊กนะครับ จี เอ็ม แก้ด้วยนะครับนะคือแบบคนทำคอนเทนต์มันจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นไม่ใช่ <laughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็หินปลุกตื่นหินอัปเกรดสุดท้ายนะครับ yes นะก็จะมีอยู่สองลูกเนาะนะครับเป็นอะไรที่ดีแล้วก็อันนี้ครบสี่พอดีครับนี่ผมเป็นสายเติมไงคือเติมเฉพาะตัวที่ชอบ <laughs> ไปเดี๋ยวเราอัปเกรดเลยครับไม่เสียเวลาเปิดใช้เลยเปรี้ยงพลังขึ้นมาเลยฮะสุดยอดถึงว่าทำไมคนพลังขึ้นเร็ว <laughs> นะช่วงนี้ก็ตามพลังเขาไม่ทันแล้วครับมา damage นะครับแล้วก็สี่ครับแล้วก็ทุกคนครับ It's time to อัญเชิญเคริวกันซูป yeah coming to me นะฮะเดี๋ยวเราดู skill ด้วยนะครับไม่มาแล้วครับเดี๋ยวจะเอามาเล่นคู่กับด้วงนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ อุ้ย skill สวยมากนะครับยิ่งเป็นอุปกรณ์สามดาวนะจะสวยกว่านี้นะครับมาแล้วนะฮะกับเกริวกันซูป SSR+ นะฮะตัวที่เรียกได้ว่าโกงที่สุดนะตอนนี้นะฮะ damn โอเคได้มาสักทีนะฮะรูปโปนี่น่ากลัวนะฮะแต่ตัวจริงนี่น่ารักน่ารักนะครับ <laughs> ขออนุญาตเซตตำแหน่งใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ เอาตัวเกริวกันซูปนั้นมาแทนในส่วนของ หน้ากากหวานตรงนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นของของเขานี่ประมาณนี้เลยครับ เดมแล้วก็ตัว damage ผมจะไว้หลังหมดเลยนะครับซึ่งน้องทัศน์เนี่ยจะต้องมารับ damage ด้านหน้าแทนนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะเรามีคอนี้แล้วตัวน้องทัศน์ก็สามารถรับ damage ได้นะครับตัวอื่นก็เช่นกันนะผมจะให้ตามนี้เลยเดี๋ยวค่อยไปเร่ง speed อีกทีหนึ่งสำหรับเกริวกันซูปนะครับอยากให้ buff speed เร็วกว่านี้เนาะ buff ก่อนปุ๊บแล้วก็อาจจะเป็น จีนอตแล้วก็เป็นด้วงนะครับเดี๋ยวผมต้องปรับเปลี่ยนใหม่ตอนแรกเป็นทีมซอมบี้แมนเนาะโอเคนะประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบนะครับอย่าลืมนะครับกด Like กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้พี่วินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับ See you guys เจอกันครับผมบ๊ายบาย